6 เรื่องควรรู้ถ้าไม่อยากผมเสีย บทความนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ 6 พฤติกรรมนะครับ ที่เราควรจะทำกับเส้นผมของเรานะครับ เพื่อให้ผมของเรานั้นสุขภาพดีขึ้นนะครับ ถ้าใครที่กำลังมีผมที่เสียแตกปลายสุขภาพไม่ดีผมแห้งผมกรอบนะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่น่าสนใจแล้วก็เหมาะสมกับคุณครับ แล้ววันนี้นะครับเนื้อหาที่เราเอามาเล่านะครับจะมาจากส่วนที่เรียกว่า Tip for Healthy Hair หรือว่าเคล็ดลับที่จะทำให้คุณเนี่ยมีผมสุขภาพดี จากเว็บไซต์ของสมาคมผิวหนังอเมริกา หรือ Academy of Dermatology นะครับซึ่งเขาเนี่ยเขียนไว้ทั้งหมด 6 ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการฟังนะครับของทุกคนนะครับเราก็จะมาคุยกันทีละข้อทีละข้อไปนะครับว่า 6 ข้อนี้เนี่ยที่จะทำให้ผมของเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วอะไรที่เราไม่ควรทำนะครับเริ่มจากข้อแรกก่อนนะครับในเว็บไซต์เขาเขียนว่าเราต้องรู้จักสภาพผมของเราก่อนเส้นผมของเราเนี่ยก็มีหลายสภาพนะครับแต่ว่าในนิยามจริงๆเนี่ยยังไม่ได้มีใครที่กำหนดตายตัวนะครับว่าจริงๆแล้วเส้นผมของเรามันมีสภาพแบบไหนบ้างแต่ว่าโดยทั่วไปเราก็จะแบ่งอย่างเช่นเป็นคนผมตรงผมหยิกผมหยักศกผมที่เสียจากการทำสีเป็นคนผมเส้นเล็กเป็นคนผมเส้นหนาโดยทั่วไปเนี่ยเราต้องรู้จักสภาพเส้นผมของเราก่อนนะครับว่าเส้นผมของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเพื่อที่เวลาที่เราดูแลเส้นผมของเราเนี่ยเราจะได้ดูแลได้ถูกจุดแล้วก็ตรงประเด็นนะครับอย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนผมตรงวิธีการในการดูแลผมเนี่ยอย่างเช่นการหวีผมเนี่ยเราควรจะหวีผมตอนแห้งสนิทนะครับไม่อย่างนั้นแล้วคนผมตรงถ้าเราหวีผมตอนเปียกมันมีโอกาสที่จะแตกหักง่ายแต่ถ้าเรามีสภาพผมหยิกหรือผมหยักศกมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็ควรจะหวีผมตอนที่ผมยังเปียกอยู่เพื่อที่ให้มันจัดทรงง่ายเพราะถ้าปล่อยให้มันแห้งเกิดการสร้างพันธะระหว่างเส้นผมแล้วเนี่ยการไปหวีตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เส้นผมเราขาดร่วงได้ง่ายกว่าหรือถ้าเราเป็นคนผมทำสีผมยืดผมดัดนะครับกลุ่มเหล่านี้เรามีการใช้น้ำยาเคมีบางอย่างเพื่อเปลี่ยนพันธะหรือว่าเปลี่ยนเคมีบางอย่างบนเส้นผมของเรานะครับกลุ่มเหล่านี้ก็อาจจะต้องเลือกใช้แชมพูหรือว่าครีมนวดนะครับให้มันตรงกับปัญหาของเรานะครับเพราะว่าบ่อยครั้งเนี่ยถ้าเราไปใช้แชมพูผิดประเภทกับเส้นผมของเราที่เราเป็นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ผมของเราเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้ตรงจุดผมที่เราเสียอยู่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้มันดีขึ้นหรือมันไม่ได้ช่วยลดโอกาสหรือว่าป้องกันโอกาสที่ผมของเราจะเสียจากปัจจัยต่างๆได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อแรกครับที่เขียนไว้ในสมาคมผิวหนังอเมริกานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผมให้เราสุขภาพดีครับข้อ2นะครับเขาพูดถึงเรื่องของการสระผมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความถี่ในการสระผมหลายคนเนี่ยชอบถามนะครับว่าหรือเกิดคำถามนะครับว่าจริงๆแล้วหนูผมดิฉันนะครับควรสระผม ถี่แค่ไหนครับเราควรสระผมสัปดาห์ละกี่ครั้งสระผมทุกวันผิดไหมสระผมอาทิตย์ละครั้งผิดไหมนะครับในเว็บไซต์เนี่ยเขาเขียนว่าความถี่ในการสระผมนะครับมันไม่ได้มีกำหนดตายตัวนะครับแต่ว่าให้เราดูที่หนังศีรษะของเราครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่หนังศีรษะมันมากเลยนะครับเราก็มีโอกาสที่จะเป็นกลุ่มของรังแคจากโรคเซบเดิมนะครับต่อมไขมันบนหนังศีรษะอักเสบทำให้เกิดเป็นขุยสีเหลืองๆขึ้นนะครับกลุ่มคนเหล่านี้อาจจะต้องสระผมให้ถี่ขึ้นนะครับในบางคนเนี่ยอาจจะสระผมทุกวันก็ได้นะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้ถ้าเขาไม่สระผมเนี่ยมันจะเกิดความมันที่หนังศีรษะเยอะนะครับแล้วจุลินทรีย์บางอย่างบนหนังศีรษะเนี่ยมันอาจจะไปกินความมันเหล่านี้แล้วทำให้เกิดการอักเสบบนเส้นผมของเราได้ดังนั้นถ้าใครมีหนังศีรษะมันถึงมันมากเนี่ยเราจะต้องเพิ่มความถี่ในการสระผมแต่ถ้าเราเป็นคนที่หนังศีรษะแห้งนะครับแห้งถึงแห้งมากนะครับเราอาจจะลดความถี่ลงมานะครับในกลุ่มบางคนเนี่ยเราอาจจะเน้นสระผมแค่สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็อาจจะเพียงพอนะครับถามว่าหนังศีรษะของเราเนี่ยเราต้องสระผมบ่อยแค่ไหนคำตอบง่ายๆสรุปให้ก็คือว่าให้ดูความมันบนหนังศีรษะของเรานั่นเองครับต่อมานะครับก็คือข้อ3นะครับในเว็บไซต์เนี่ยเขาเขียนว่าเวลาที่เราใช้แชมพูสระผมเนาะให้เราเน้นไปที่หนังศีรษะของเรานะครับไม่ใช่ขยี้ไปที่เส้นผมทั้งผมเลยนะครับข้อนี้เนี่ยก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เคยรู้สึกว่าทำผิดมาก่อนแล้วกันนะครับแม้ว่าผมของผมจะไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่มีผมยาวโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับก็อาจจะต้องลองดูเป็นพิเศษนะครับไม่รู้ว่าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับก็คือผมจะบอกเสมอว่าเวลาที่เราใช้แชมพูนะครับให้เราเน้นไปที่หนังศีรษะเนาะเพราะว่าการใช้แชมพูเนี่ยมันคือการที่เราใช้สารทำความสะอาด surfactant บางกลุ่มนะครับเพื่อที่จะขจัดเอาคราบมันหรือว่าเศษซากเซลล์ที่ตายแล้วระหว่างวันที่มันมีการทับถมออกดังนั้นแล้วการใช้แชมพูเนี่ยคือเราจะต้องเน้นนวดไปที่หนังศีรษะเพื่อให้ขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปนะครับแต่ถามว่าบริเวณเส้นผมเนี่ยเราควรจะทำมากน้อยแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วในเว็บไซต์ของสมาคมผิวหนังเองเนี่ยเขาก็เขียนว่าเวลาที่เราล้างแชมพูนั่นแหละก็ให้มันไหลผ่านน้ำที่ล้างออกนะครับจากโคนจรดปลายผมไปได้เลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอาแชมพูนะบีบออกมาแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ไปที่ผมโดยตรงนะครับเพราะว่าการขยี้ที่มันรุนแรงนะครับมันมีโอกาสที่จะทำให้เส้นผมเนี่ยขาดร่วงได้ง่ายเวลาที่เส้นผมเปียกน้ำแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในแชมพูเนี่ยมันก็จะมีพวกสารชะล้างบางกลุ่มนะครับมันอาจจะไปทำให้ผมของเราถ้าเกิดว่าเราขยี้เยอะๆตรงบริเวณเส้นผมนะถ้าทำให้ผมเนี่ยเกิดความหยาบกระด้างก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้พวก surfactant หรือว่าพวกสารทำความสะอาดบางทีเนี่ยมันไปดึงเอาไขมันดีในเส้นผมของเราออกไปด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ผมของเราเนี่ยไม่ดูเรียบลื่นแล้วก็เงางามนั่นเองครับต่อมานะครับอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเช่นเดียวกันก็คือข้อ4นะครับเขาพูดถึงเรื่องของการใช้ ครีมนวดผมครับเขาเขียนไว้ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะให้ใช้ครีมนวดผมตามหลังการสระผมทุกครั้งนะครับเพราะว่าครีมนวดผมเนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนกับสารนะครับที่ช่วยเคลือบเส้นผมของเรานะครับให้เรียบลื่นมากขึ้นเวลาที่เราจัดแต่งทรงผมเราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้พันกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการใช้ครีมนวดเนี่ยก็จะแตกต่างจากการที่เราใช้แชมพูเนาะเพราะว่าครีมนวดเนี่ยเราไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะใส่หนังศีรษะและเพราะหนังศีรษะเราต้องการแค่ความสะอาดแต่ว่าครีมนวดผมเรามีจุดประสงค์เพื่อที่เคลือบเส้นผมดังนั้นมันก็เลยต้องใส่ไปบริเวณเส้นผมของเราทีนี้ถามว่าแล้วมันจะใส่ตรงไหนนะครับในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็แยกออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือ1ครับกลุ่มคนที่มีผมค่อนข้างบางและตรงนะครับในคนกลุ่มนี้เขาแนะนำว่าให้ใส่ครีมนวดผมแค่ลูบไปเบาๆบริเวณช่วงปลายของเส้นผมนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าอาจจะครึ่งหนึ่งของเส้นผมลงไปถึงปลายหรือว่า1ใน3ของปลายผมก็โอเคแล้วนะครับการที่เราเอาครีมนวดผมเนี่ยไปทาบริเวณโคนผมหรือว่าบริเวณหนังศีรษะเนี่ยเวลาที่เราล้างไม่หมดเนี่ยครีมนวดผมเหล่านี้มันอาจจะไปติดค้างบริเวณหนังศีรษะแล้วทำให้เกิดการอุดตันหรือเกิดการระคายเคืองได้ง่ายด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่มีผมแห้งหรือว่าผมหยิกนะครับเขาแนะนำว่าใช้ครีมนวดนะครับลูบไปเบาๆนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อช่วยให้มันมีความเรียบลื่นแล้วก็ไม่ติดพันกันในคนกลุ่มนี้นะครับข้อ5นะครับเขาเขียนไว้ว่าเราควรจะต้องอ่อนโยนกับเส้นผมของเรานะครับเวลาที่เรามีการต้องจัดแต่งทรงผมนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครนะครับผมยุ่งหรือว่าผมพันกันถ้าเราจะเลือกใช้หวีเราไม่ควรจะใช้หวีซี่ถี่นะครับเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยเลือกหวีซี่ที่มันห่างห่างห่างออกมาในการจัดแต่งทรงผมที่มันพันกันอยู่นะครับเพื่อลดโอกาสที่เราจะไปทำร้ายเส้นผมแล้วจนมันเกิดการขาดหลุดร่วงนะครับแล้วเขาแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับใครนะครับที่มีผมหยิกแล้วก็ผมหนานะครับแล้วผมเกิดการพันกันเยอะๆนะครับเวลาที่เราจะคลี่เส้นผมที่มันพันกันอยู่นะครับเขาแนะนำว่าให้ทำตอนที่เรากำลังใช้ครีมนวดผมอยู่นะครับเขาบอกว่าให้เราค่อยๆคลี่ผมเบาๆในจุดๆนี้นะครับมันจะช่วยคลายเส้นผมได้อย่างอ่อนโยนกว่านะครับแต่สำหรับใครนะครับถ้าเป็นคนที่มีผมตรงนะครับเขาบอกว่ารอให้ผมแห้งเสียก่อนนะครับแล้วค่อยใช้หวีนะครับค่อยๆคลายการพันกันเนี่ยจะลดโอกาสที่จะทำลายเส้นผมได้มากกว่าแล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยอาบน้ำเสร็จนะครับก็ควรจะใช้พวกกลุ่มผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับห่อเส้นผมของเราไว้เพื่อที่ให้มันช่วยดูดซับน้ำออกไปนะครับอย่าพยายามที่จะเอาผ้าขนหนูเนี่ยไปขยี้ขยี้ขยี้กับเส้นผมแรงๆนะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะทำให้ผมขาดร่วงได้ง่ายขึ้นซึ่งจริงๆแล้วผมก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่เคยใช้ผ้าขนหนูนะขยี้ผมแรงๆนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราทำแบบนี้ก็มักจะพบว่ามันจะมีเส้นผมนะครับชอบขาดติดออกมาตามผ้าขนหนูของเรานะครับดังนั้นแล้วถ้าใครมีผ้ากลุ่มไมโครไฟเบอร์ก็อาจจะ wrap มันไว้สัก 10-20 นาทีนะครับให้มันช่วยดึงดูดน้ำออกจากเส้นผมของเราไปก่อนนะครับแทนการขยี้อย่างรุนแรงด้วยการใช้กลุ่มของผ้าขนหนูครับ แล้วก็ข้อ 6 นะครับ ข้อสุดท้ายนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่าให้ระวังแล้วก็ปกป้องผมของเราจากความร้อนสูงๆนะครับ ความร้อนเนี่ยมันจะทำให้พันธะเคมีในเส้นผมของเราเนี่ยเกิดการเสียรูป แล้วก็เกิดการผิดรูปได้นะครับทำให้ผมของเราเนี่ยเกิดปัญหาแห้งเสีย หรือว่าเกิดปัญหาขาดหลุดร่วงได้ง่ายมากนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะครับจำเป็นจะต้องไดร์ผมนะครับหรือว่าหนีบผมให้มันตรง เราก็ควรจะใช้ความร้อนให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ทำตอนที่ผมของเราเนี่ยมันแห้งสนิทนะครับเพื่อที่จะลดโอกาสที่ความร้อนแล้วก็เกิดการทำลายเส้นผมนะครับหรือว่านอกจากนี้เนี่ยใครที่จำเป็นต้องใช้ความร้อนสูงๆนะครับก็แนะนำให้ใช้กลุ่มสเปรย์นะครับสเปรย์ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีสเปรย์ที่จะเอาไว้กันความร้อนกันความเสียหายของเส้นผมจากความร้อนต่างๆ ก็อาจจะมีการฉีดพ่นสเปรย์เหล่านี้ลงไปก่อนที่จะมีการจัดแต่งทรงผมนั่นเองครับและนี่ก็คือ 6 เคล็ดลับหรือว่า 6 เทคนิคง่ายๆนะครับที่เราจะช่วยดูแลเส้นผมของเราเนี่ยให้มีสุขภาพดี แล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดผมเสียง่ายๆ แค่นี้นะครับ วันนี้สำหรับใครที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ